ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาลูกเอา
แต่ เจ้าเจ้าสิได้ใส่สอง
อืมอืม
เอาสองสองลูก
มือสิ
คนเหลือตอนทุกวัน
สองสอง
สองอ่ะ
สองสองเป็นสี่สองสาม เบี่ยวแล้ว
นี่ผู้นี้ว่าใครกินข้าวดิ
อืม
เปลี่ยนสลับบางทีด่ามา
สลับกัน
แต่เกาหนองเพชรเนาะ
เออ
เออผู้
เออเออ
ไอ้น้องพลอยกิน
นี้กินดีกินอย่างเด้อ
แมนแต่ก่อนนี่ผู้นั้น
อืมแต่ก่อนนี่อับเอาอับเอา
โอ้เต็มเลย
โอ้เช็ดแล้วแล้วป้าป้าเช็ดแล้วเช็ดปากเจ้าเองแล้ว
ไปกินข้าวกินข้าวอีกด้วย
ไปนั่งต่างบันได
เออเออ โอ้
เอาใจ
ไปนั่ง
โอ้เช็ดให้ยาเช็ดให้
เย็นดี
มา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 ไม่กินก่อนมา
ยาเช็ดให้ยาเนี่ย ฮึด
โอ้ตาย อยู่หน่อยๆเนี่ย
มาเสร็จกันใน
เอาละเอา
ตาย
หนังฉันไม่ได้กินข้าวจ้า
ชุ่มชุ่มชุ่ม
นั่นเพื่อนนั่นกินซะมันล่ะ
ชุ่มเอาละ
เอาเอ้ยเขาจะไม่กิน
เฮ้ยติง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 บาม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 
อ้ำเอาเอาไข่เท้าทีแม่
จ๊ะก่อนจ๊ะเอกัน
ไข่กินเด็ดเลย
นี่ เข้าติดปากลูก เข้าไปน้ำ
โอ้
โอ้ย
ยลุงก็ได้
ตายอยู่ในกล่องมันก็กระด้าง
ซ่อนน้อยก็พอดีคือซ่อนใหญ่แต่ยังว่า
สวัสดีจ้าน้องแฝด
เกี่ยวเด้
สวัสดีค่ะ
เอาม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 า
เอามาเอาอีกแล้วเร็วมาเอาอีก
มายายแกะให้
อ้ำมือ
เอ
เก่งจังเลยเอามันไข่ออก
เอา
อ
เลย
อืม
พี่เพชรนอนตั้งแต่โคราช กินข้าวอยู่ปั๊มน้ำมัน หลังจากพี่เพชรขี่รถ น้องเพชรก็เหนื่อยน้องเพชรก็หลับเลย โอ้น้องพลอยก็หลับเลยทีนี้ก็เหลือแต่น้องเพชร น้องเพชรจนว่าฮอดบ้านไหม อุ้ยเดี๋ยว
น้องเพชรกินบ่บัด
ปานนี้มันก็นอนอยู่
จังจังไรนี่ก็เขินเขินใส่บ่ได้เลยสุดนี่
บัว
เดี๋ยวยายทำให้ลูก
อาทิตย์หน้าก็ใส่บ่ได้แล้ว
อันนี้พอดีเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวยายทำให้ยายทำให้
เฮ้ยชุดเนาะ
ยาบะนังใส่
ดีใจไหมขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อน โอ้เดี๋ยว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 
เราเห็นก่อนไปเลยเอาไข่มันเป็นเลย
เดี๋ยวนะ
มันยำยำ
พุ่นนนนนนนสวัสดีจ้าก่อนนี่สวัสดีจ้าทางนี้ก่อน
จ้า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 
จ้า
โอ้ จังเล
เออเปลี่ยนกันยังมา
ย เลย
พอออกโรงพยาบาลมาเปลี่ยนกันกินเลยอ่ะ
อ่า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 
เอ
ระวังใครเด้อ
จังเล
เอ
อ
ย
อเอออยากให้ลุงวิทย์ป้อน
แม่บี
เนาะ
แม่บีพิจารณาแล้ว
ปวดเข่าร้านก็ว่าเป็นตะเสียบก็นอน
ป้อนบอกไงวันนี้
โอ้ย
โอ้ยเราป้อนปะทูยังมาเศร้าแล้ววับวับใส่เขาก็กิน
เอาเอาไปเอาไปเอาไปเออ
จะเมาหลาย เขาก็เห็น
เก่งจัง
เอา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 เอ
ว่าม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 า
อ
เอ้ยจับมือจับมือ
มา
เอาจุบจุบน้ำจุบน้ำจุบน้ำ
เอาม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 าโอ้ยตัวเอง โอ้ยจุบจุบกัน
เขาก็เห็นแปลกๆเขาก็เลยอยาก
โอ้ยมาจุบย่ามาจุบย่า
เอาจุบย่าจุบย่า
เอาจุบย่า
เจ้าว่าแปลกแม่น
เฮ้
เอามาจุบมา
บ่
ยเอาจุบยาย
จุบ
มันที่ยัง
เอ้ยโอ้ยออกปากมุข่อยใส่กันคักเนาะ
โอ้ยมันจะมามันจะมาปอนปากปอนกันที่ไหนเอาไหมเอาไหม
มวนบ่พี่น้องมึงเจ้าเบิ่ง
อย่าไปตีกันโอ้ยอย่าตีกันลูกอย่าตีกัน
เอา
จะตีน้องลูกจะตีน้อง
อย่าตีกันอย่าตีกัน
โอ้ยอย่าตีกัน
โอ้ยมึงเจ้าเห็นบ่คุณ
บอกว่าอย่าตีกันได้
ได้กินทุกคนได้กินทุกคนเอาอาม
เขาบอกแล้วว่าเจ้าจะจูบปากเขา
อยู่ของอยู่ขอนแก่นเงียบเหงาแล้วแต่ว่ามื้อนี้อยู่กรุงเทพค่ะมื้อนี้
อาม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  อามเออให้เขากินน้ำแน่
แล้วหล่ะเนาะอืม
อยู่กรุงเทพแบบว่า
จึงโจ๊ะ
หอมหน่อยหอมหน่อยเลยจุ๊บ
จึงโจ๊ะจึงโจ๊ะจึงโจ๊ะโจ๊ะจึงโจ๊ะ
จุ๊บก่อน
เอาเฝ้าคืนคืนจะอมลูกคืน
จึง มัมมัมมัม
ไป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 ให้ลุงวิทย์ไป
สองคนกินเข่าวหมดกันไข่ครึ่งหน่วย
อืมไปให้ลุงวิทย์ป้อนเด้อลูกเด้อ
อ่ะมาอ้ำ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 
มาเก่งจังเลยฮึบฮึบอ้ามจบมือ อืมเก่งจังเลย
ว่าอันนี้กะทิเอาอันนี้กะทิเอาเอา
อืมอืมอ่ะอ่ะ
เอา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 
เพชรน้องเพชร
อ่ะบายบายอ่ะปออ้ำลูกอ้ำ
อ้าม อ้าม
อ้ำโอ้ยปรบมือ
เดี๋ยวกันเอ้ยเอาไหมเอาไหมเอา อันนี้เต็มปากคือว่าคืนจักเทีย
เฮ้ยปรบมือ
แล้วเขาเม็ดนี่ดีๆบัดนี้
อะโจะจึงโจะ
จึงเอาเถอะ
จึงโจะจึงโจะจึงโจะอะโจะจึงโจะจึงโจะจึงโจะโจะจึง
ใน ในใน ในในใน
อย่าตีกันหยุดหยุดไม่ได้หยุดจ้า มาพี่มาทางพี่มาหาลูกมาเขาสิขานี่
หัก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  โอ้โอ้โอ้
อ่า
หักอยู่หักน้ำแข็ง
ยายยายได้ไอวิทวิทได้เจ้าอีกแล้ว
อ๋อไปไปยาไปกินข้าวเร็ว
โอ้เก่งจังเลยพี่พลอยเก่งจังเลยค่ะ
เอาเอาเอา
โอ้ย
อ้าว
ที่มือยิ้มฟ้า
เมื่อแล้วไปต้มไข่อีกเมียบี
เอา